สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาชมแนวทางของสูตรเด่นบน สูตรนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสองตัว อาจารย์จะคำนวณให้ชมนะคะ ในตัวสูตรจะใช้พันคูณด้วยสองบวกสิบบนคูณสามบวกร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ มีค่าเท่ากับ x บวกเจ็ด ตัวเลขจะมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสองสองเจ็ด อ่ะงวดนี้เลยสองสองเจ็ด สูตรนี้จะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ เอางวดที่ออกหกแปดเจ็ดข้างล่างออกสามหกมาคำนวณตัวสูตร เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้างดูให้นะ หลักพันเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบบนแปด สามแปดนะคะเป็นยี่สิบสี่ร้อยครั้งที่สอง เลขเจ็ดแล้วก็หนึ่งคงที่ทำการบวกกัน แปดกับสี่เป็นสิบสอง สองกับเจ็ดเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดได้ศูนย์กับเจ็ดออกสองสองเจ็ดงวดที่หนึ่ง ต่อไปงวดที่สองเลย งวดที่ออกสองสองเจ็ด พันเลขหก หกสองเป็นสิบสอง สิบบนก็สอง สามเป็นหก ร้อยครั้งที่สองเลขสอง หนึ่งคงที่หกสองสองนี่ก็เป็นสิบพอดีนะหมดเลยเหลือเลขหนึ่งยกมาหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดออกสามแปดแปด มาที่เลขแปด ต่อไปนะงวดที่สาม หลักพันเลขสามคูณสองเป็นหก สิบบนแปด สามเป็นยี่สิบสี่ ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่หกกับสี่เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองได้สองบวกเจ็ด เป็นเก้า สามศูนย์เก้า มาแนวทางของเลขเก้านะสามศูนย์เก้า เป็นงวดที่สาม ต่อไปงวดที่สี่ หลักพัน ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สิบบนศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่สองเลขสอง แล้วก็หนึ่งคงที่สอง ศูนย์สองเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า ห้ากับเจ็ดก็เป็นสิบสอง ออกสามห้าสอง สูตรนี้มาได้ถึงสองตัวเลยนะคะ ห้าสอง อันนี้ก็สองตัว หนึ่งงวดแล้ว มาสองตัวเลย ต่อไปนะคะ งวดที่ห้า ตรงสามห้าสอง พันเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบบนห้าสามเป็นสิบห้า ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่งแล้วก็หนึ่งคงที่ แปดเก้าสิบหมดไปนะคะ เหลือเลขห้าตัวนี้ยกมาเลย ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง ได้ล็อกเดียวกัน สามห้าสอง แล้วก็มาสามเก้าสอง เลขสอง ยังคงติดอยู่หนึ่งตัว สามเก้าสอง ต่อไปนะคะ งวดที่หก ตรงที่ออกสามเก้าสอง หลักพันเลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบบนเก้า สามยี่สิบเจ็ด ร้อยครั้งที่สองเลขศูนย์ หนึ่งคงที่ เจ็ดกับสี่ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า ออกสองสี่หก ติดเลขสองหนึ่งตัวนะคะ แสดงว่าสูตรนี้มาได้ทุกหลักนะ ร้อยสิบหน่วยเลยนะคะ ร้อยสิบหน่วย เข้าได้หมดเลย ร้อยสิบหน่วย มาได้ร้อยสิบแล้วก็หน่วย คำนวณต่อไปเป็นงวดที่เจ็ด งวดที่ออกสองสี่หก เปิดใบตรวจมาก่อนนะคะ หลักพันเลขเก้า คูณสองเป็นสิบแปด สิบบนสี่ สามเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่งคงที่ แปดกับสองเป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด เป็นสิบสอง ได้สองกับเก้า ได้ล็อกเดียวกันอีกแล้วนะคะ สองกับเก้า อันนี้ก็สองกับเก้า มาที่เลขสองอีกแล้วนะคะ เลขสอง งวดนี้อาจารย์ว่าเลขสองก็ยังคงสวยอยู่นะ มี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาบอกว่าไม่น่ามาแล้วเนาะ มาหลายงวดแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ งวดแล้วนะคะ เลขสอง สาม สอง สี่ นะ สองเป็นงวดที่สี่ ต่อมาคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ เปิดมาหน้าที่ สาม สอง สี่ ก่อน สาม สอง สี่ หลักพันเลขห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบนสอง สามเป็นหก ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่งคงที่ หก เจ็ด แปด นะ ได้เลขแปด แปดกับเจ็ดก็เป็นสิบห้า แปดกับห้าออกแปด ห้า สอง อ่ะ มาสองตัวเป็นงวดที่สอง มาได้สองตัวเลย นี่แปดห้าสองมาร้อยมาสิบนะคะยังเข้าอยู่แล้วมาถึงสองตัวเลยอาจารย์เลยขออนุญาตคำนวณสูตรนี้ให้ชมก่อนละกันเนาะมันก็มีความหวังนะคะเออแล้วให้พิจารณาตัวเลขที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวดูซิว่าตัวเนี้ยมีตัวตัวเลขนั้นด้วยแต่จะมาหรือไม่นะคะอาจจะเป็นอาจจะไม่มานะอาจจะอยู่ที่ล่างเพราะว่ามันจะมีบางสูตรเดินดีระยะยาวอาจารย์สอนไปแล้วนะอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะตัวเลขตัวนี้น่าจะ อี พี ที่สิบสี่นะ อี พี สิบสี่ตัวเลขคำนวณไปไปให้แล้วนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรนี้ก่อนเป็นงวดที่เก้าตรงนี้นะงวดที่เก้าเรามาดูงวดที่ออกแปดห้าสองหลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สิบบนห้าสามเป็นสิบห้าร้อยครั้งที่สองหนึ่งสี่สองก็เอาเลขหนึ่งมาแล้วก็หนึ่งคงที่สองห้าเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้านะคะท่านผู้ชมเราได้เลขเก้าแล้วบวกเจ็ดเป็นสิบหกสองตัวนี้รอผลเลยเนาะจะเดินต่อไปไหมนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์สอนไปนะแนวทางของเลขเก้าก็มีโอกาสมาได้เช่นกันนะมันจะมีแนวทางของเลขเก้าตัวนี้แล้วก็ถ้าเราดูสูตรระยะยาวนะคะเป็น อี พี ที่สิบสี่ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้มันจะได้หนึ่งกับหกนะ อี พี ที่สิบสี่เดี๋ยวเขียนนี้นะ อี พี ที่สิบสี่ใช้ปากกาสีเขียวเขียนเลย อี พี นะสิบสี่เราเรียนไปสองตัวมาตัวหนึ่งได้หนึ่งกับหกเรามาวิเคราะห์คร่าวๆเนาะสิบสี่นะได้หนึ่งกับหกแล้ววิ่งแล้วเออไม่ใช่ค่ะตัวดับนะดับระยะยาววันนี้ของอาจารย์โนนะที่หนึ่งตัวนี้เลยก็จะเหลือเลขหกนี่ตัวนี้เลขหกนะคะแล้วสูตรนี้มันสามารถมาได้ถึงสองตัวใช่ไหมแต่ว่าปกติทั่วไปมันจะมาตัวเดียวนะส่วนใหญ่จะมาตัวเดียวมีโอกาสมาสองตัวถึงสองงวดด้วยกันแล้วงวดนี้เก้ากับหกจะมาด้วยกันไหมถ้าไม่มาด้วยกันอาจารย์ก็ว่าหก หกมันจะอยู่ในไหนบ้างนะคะถ้าอาจารย์เช็คมานะยอดเศรษฐีก็จะไม่มีเลขหกนะเศรษฐีเลขวิ่งก็ไม่มีเลขหกแม่นจริงก็ไม่มีเลขหกทรงทรัพย์ก็ไม่มีเลขหกเลขติดบนก็เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะไม่มีเลขหกแล้วก็เลขเก้าด้วยเป็นสามเจ็ดหนึ่งห้านะอาจจะมีสามเจ็ดหนึ่งห้ามาผสมกับเลขสองตัวนี้หรือไม่แล้วก็ส่วนสูตรสุดท้ายนะที่เราสนใจที่สุดก็คือมหาจักรนะคะก็คือแปดสามสี่เก้าก็ไม่มีเลขหกนะแล้วก็ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ห้า นะคะก็ไม่มีเลขหกนะจะมีเลขเก้า นอกรอบก็เก้ากับสี่มาตัวหนึ่ง แล้วสี่ก็เป็นตัวชนของยอดเศรษฐีนะ สี่กับศูนย์ชนแล้วก็ไม่มาสองงวดติดแล้วนะคะ ปกติจะชนแล้วเข้านะ ยอดเศรษฐีกับเศรษฐีเลขวิ่ง สรุปนะเลขหกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชนของสองสูตรนี้เนาะ อาจารย์ทำวงกลมเหมือนกัน อันนี้ก็วงกลมนี่ก็วงกลมนะ ถ้าถ้าเกิดเราโยงตัวนี้มา หรือว่าเอ่อเลข เลขล่างอาจจะเป็นเลขเก้าก็เป็นได้นะคะ จะมีสูตรรองรับอยู่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำสูตรนั้นให้ดูแล้วกัน จะได้มีมุมมองนะท่านผู้ชม อันเนี้ยเห็นไหมมาชนที่หก หกจะมาไหมนะหก ตัวนี้แหละ อันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หาให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสไลด์ให้ดูตรงตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็มาจะรอผลนะคะ เลขงวดนี้อาจารย์ก็คิดว่าบนจับยากกว่าล่างนะ เลขมัน ถ้าเป็นหกนะ มันจะไม่มีในพวกนั้นเลย มันจะเป็นตัวเลขอิสระ ไม่มีตัวยึดโยงนะ ยึดโยง มันจะมีแค่สูตรเนี่ยหนึ่งกับหกเดินดีระยะยาว เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ส่วนแนวทาง ส่วนแนวทางของเหนือเมฆนะคะท่านผู้ชม จะเป็นตัวเลขแบบนี้นะ จะเป็นแนวทางของเลขคู่จะมีสี่ หก แปด ศูนย์ สอง เลขวิ่งตัวเดียว เลขแปดก็มีนะคะ ตัวชนคู่นี้ก็เลขหกก็ได้ ถ้าศูนย์ก็สี่ไม่มาจริงนะ ชนแล้วไม่เข้านะ ก็มีเลขหกหรือว่าเลขสอง ส่วนรับวงในจะมีตัวเลขอยู่สอง สี่ ห้า ศูนย์ อันนี้ไม่หลุดเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วมันชอบมาตัวข้างหน้า คือคือตัวตัวเลขสองตัวเนี้ย ถ้าเรียงเรียงกันมาข้างหน้าแถวนี้ทั้งหมดเลย แถวเนี้ยมันจะเดินนะคะ แถวนี้ ทีนี้งวดนี้มันจะเป็นเลขสอง สองก็สวยนะ ไปชนกับเลขวิ่งระยะยาว วิ่งตัวเดียวนะคะ บนได้เลขสอง เนี่ยแหละ มันน่าจะเป็นแนวทางของคู่คี่ผสมกัน ถ้าเราจับแนวทางคี่ๆนะ อาจารย์ก็คิดว่าไม่ค่อยสวยนะ ลองลองเช็คดูเนาะ เดี๋ยวถ้าลดหน้าจอก็จะเห็นตัวเลขเหล่านี้นะ ที่อาจารย์เขียนแนบไว้ให้ ลองไปพิจารณาเองนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ชมทุกทุกสูตรนะคะ ยอดเศรษฐีเนี่ยปกติเนี่ยมันจะชนแล้วมานะคะ งวดนี้มันจะชนสี่กับศูนย์เนี่ย แต่สองงวดสุดท้ายเนี่ยมันไม่มานะคะ สี่ตัวชนมันไม่เข้า ถ้าตัวชนไม่เข้ามันจะเหลือเจ็ดศูนย์สามกับห้าเก้าศูนย์นะ เลขเก้าก็ไปชนวิ่งบนล่างนะคะ เลขเก้า จะมาไหมเนี่ยก็ลองเลือกดูนะคะ อันนี้ก็ถ้าไม่มาสี่กับศูนย์ก็เหลือเจ็ดกับสาม อันนี้สี่กับศูนย์ไม่มาก็เหลือห้า ห้ากับเก้า สองตัวนี้ ลองเลือกดู พอเราดูตรงนี้แล้วเราก็จะมีแม่นจริงนะคะ แม่นจริงจะเป็นเก้าสองแปดศูนย์ ก็จะมีแนวทางของเลข เลขเก้าสองแปดนะคะสามตัวนี้ถ้าไม่เอาศูนย์นะแล้วก็สามห้า แล้วก็สองนี่ค่ะ ส่วนเลขติดบนเนี่ยแนวทางของเลขที่สามเจ็ดหนึ่งห้าส่วนมหาจักรก็จะเป็นแปดสามสี่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นคู่โต๊ดเข้าทุกงวดเลยแล้วงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะเนี่ยตรงนี้นะ ติดบนกับมหาจักรอ่ะสิบหกชุดเนี่ยเข้าคู่โต๊ดทุกงวดเลย ใครจะใช้คู่ไหนนะคะ เลขแปดก็มันมีแนวทางของเลขวิ่งตัวเดียว สี่ตัวนี้หนึ่งตัวนี้ตัดออกไปนะคะถ้าถ้าถ้าดับเอาอยู่นะสี่ตัวชนสองตัวนี้สี่สี่กับศูนย์เนี่ยถ้าไม่มาก็เหลือแปดสามเก้า ลองจับดีๆนะคะสูตรที่อาจารย์วางให้อาจเข้าอาจหลุดก็ได้นะคะแล้วสูตรตัวนี้ก็ เอ็ม อาร์ แปดเก้าสาม เอ็ม อาร์ ห้านะแล้วนอกรอบก็ถ้าไม่มีสี่ก็เก้าฮะ จะเข้าต่อไปไหมเห็นไหม เนี่ยมันค้านๆกันอยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วส่วนเยี่ยมกับยอดเยี่ยมซึ่งเลขไม่ชนกันงวดที่แล้วก็เข้าทั้งคู่เลยนะคะ แต่อาจารย์ใช้ วาย ที จับกับยอดเยี่ยมก็เข้าแต่งวดนี้มันมีตัวชนกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาเยี่ยมนะศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่นะคะแล้วก็เป็นห้า หก เจ็ด แปดแล้วจับไขว้คู่กันคู่ที่มันได้แต้มก็จะมีห้า สาม หก สอง แปด สามแล้วก็เจ็ด เก้าถ้าเราจับแบบเก้า ห้า สามเนี่ยน่าจะติดมาสักตัวหนึ่งนะคะน่าจะติดมาสักตัวหนึ่งเพราะว่ามันน่าจะมีเลขคู่ผสมอยู่ด้วยนะ ลองลองพิจารณาตัวเลขดูแต่อันนี้คือคือคู่ที่อาจารย์จับให้แล้วมันได้ได้แต้มนะคะสำหรับสองสูตรนี้ เยี่ยมกับยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะ มันจะได้คู่ห้าสาม ที่ได้แต้มแปด หกสองแต้มแปดแล้วก็แปดสองแต้มศูนย์แล้วก็เจ็ดสามแต้มศูนย์อันนี้คือได้แต้มนะคะ ถ้าเป็นเจ็ดสองเนี่ยก็มีแต้มเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ใช่แต้มชน ลองพิจารณาตัวเลขแล้วเลือกด้วยตัวเองนะ และอย่าลืมนะคะเลขลับวงในกับเหนือเมฆเป็นแนวทางของเลขคู่แล้วก็ไอ้ลับวงในไม่หลุดเลยก็ตัวแรกที่มันชอบมาคือเลขสอง ซึ่งไปชนกับตัวตัววิ่งระยะยาว เดี๋ยวก่อนจะลดหน้าจอเดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้ดูหนึ่งหกหน่อยนะหนึ่งหก หน้าอาจารย์จะสอนไปแล้วนะ หนึ่งหก เก้ากับสี่ก็มีนะคะท่านผู้ชมเก้ากับสี่กับตัวนี้ก็ กับตัวนี้ก็ได้นะคะเนี่ย เก้ากับสี่เป็นระยะยาวนะคะ เก้ากับสี่ มันจะต้องมีสูตรหลุดแน่นอนแต่จะเป็นสูตรไหน เอฟ ซี ท่านใดนะคะเลือกตัวที่มัน โดนอันนี้วิ่งระยะยาวนะคะท่านผู้ชมที่ได้เลขสอง อันนี้มันก็ชนสองกับสองอันที่แล้วได้สองกับห้าก็ออกแปดห้าสองได้สองตัวเลย อันนี้ได้สองสองอันนี้แถวนี้ก็คือวิ่งเลขตัวเดียวนะคะเลขแปด แล้วมันจะมีหนึ่งกับหกถ้าหาเจอให้ดูนะ หาไม่เจอก็ผ่าน เก้ากับสี่ หนึ่งกับหก มีเนี่ยชุดนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่ายาวนะ สิบห้างวดรวดเลยนะ จะมีคงที่นะ สองสามนี่เข้ามาหลายงวดติดๆกันเลย มีไม่สองก็สาม สองสาม แล้วก็เนี่ยนอกรอบเก้าสี่ เห็นไหมคะ แล้วไปชนกับเลขตะกี้เนี่ย เก้ากับสี่ เด่นสองตัวมาตัวหนึ่ง อ่า อยู่ที่คนชอบนะ ใครชอบเลือกเลขไหนก็ลองเลือกดูนะคะ แต้มถ้าเป็นเจ็ดสองแต้มเก้าใช่ไหม แต้มสองตัวบนมันจะไม่ชนนะ แต้มเก้า เจ็ดสอง ไม่ได้นะ ก็ลองเลือกดูนะ อันนี้อาจารย์วางแต้มไปให้นะ แต้มสามตัวบนจะเป็นสี่แปดเก้า ถ้าแต้มสองตัวบนก็ฝั่งนี้ ถ้าใครเลือกไม่ถูกก็ไปรอสามสิบหกชุดโต๊ดแล้วกัน สามสิบหกชุดโต๊ดก็จะตัดสินได้เหมือนกันนะ แต่มันทุกสูตรนะอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่มั่นใจนะว่ามันก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเหมือนกันเนาะ อาจารย์จะลดหน้าจอนะ พิจารณาตัวเลขของสูตรนี้ไว้ มันยังเข้าอยู่ก็เลยวางให้ ประมาณนี้ แนบนะคะ ยอดเศรษฐี เศรษฐีเลขวิ่งนะคะ แม่นจริง ทรงทรัพย์ เลขติดบนนะ เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะ แล้วก็มหาจักรตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ